แหมทันเห็นไหมมีเวลา กลับมาก่อนเที่ยง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้น รถกระบะ ไปลานกลางเต็นท์มีถนนแล้วสบายเนี่ย ดูข้างหลังสบายไหม <laughs> ก็สบายดีไหมครับ ข้างหลังยังมีชีวิตรอดกันอยู่ไหมคะ โอ้ น่าสงสารมาก <laughs> ขาชาเลยนะ มาถึงสักทีโอ้ยังเวียนหัวกันอยู่เลยนะคะ กิวล่ม เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราหรือเขาเอาไปแล้วอ๋ออยู่นี่โอเค นี่กระเป๋าเราอยู่ในกองนี้นะคะ ฮัลโหลคุณยัง คุณยังมีชีวิตอยู่ไหม โอเค ไม่มีปัญหา มาถึงแล้วกิ่วลม ลานกลางเต็นท์สูงสุดในประเทศไทยความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงละ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าเราเนี่ย ไปหาที่กลางเต็นท์ของเรานะคะ โอ้โหเวียนหัวกันน่าดูแต่นี่เรานั่งข้างในสบายไปหาที่กลางเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยโหเย็นพออยู่กับต้นไม้นี่เย็นมาก สบาย ของเราไปอีกนะ <laughs> ใกล้ๆเราไม่อยู่
แล้วแกเราไม่อยู่
<laughs> เราต้องไปไกลๆ นี่เป็นการแบบว่า ถอยเต็นท์มานะเนเจอร์ไฮนะ แล้วก็แผ่นรองนอนนะ แล้วก็ปั๊มลมด้วย <laughs> งานนี้เราถ้าแป๊กก็จบเลยนะ หมดไป สี่พันห้าร้อย บาทนะ ยังไม่รวมทิปนะคะ ทิปนี้ สามพัน ยังไม่ได้กินเลยนะ แต่ว่าเป็นการตัดสินใจซื้อเต็นท์ครั้งแรกในรอบเดินป่ามาสิบปีอะคิดดูดิ มีเต็นท์เป็นของตัวเองเสียที
ใช่
ไป
อะ พี่ไปดูเรียบเรียบได้เลย
คลุกฝุ่นทัวร์เราอยู่ตรงไหนตรงข้างบนนี้นะคะ
ใช่รีบไปดูนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะ
คลุกฝุ่นทัวร์เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อยู่นี้ตรงนี้ค่ะ
โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปิ้ลครับ
นะคะ น้องเปิ้ลนะคะ
อันนี้ของใครไม่รู้อ่ะ หนูไปไว้ตรงนู้นก่อนนะ
ตรงนี้ก็คือกางได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไหนตรงไหนของคุณ โอเค
เจเจ
เดี๋ยวหามุมก่อน อันไหนดีเราก็สรุปแล้ว เราจะกางตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ล่ม เพราะเราจะไปเดินขึ้นป่า มาชิ้นแรก เสื้อกันหนาว หมวกกันหนาว มาผ้าห่ม อันนี้ก็คือเต็นท์เป็นไงหักไหม เต็นท์เราค่ะ กลัวหักมากเลยค่ะวันหลัง นี่เจ้าไฮเราเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะ กาง เป็นไหม ป้ายไม่เอาออกเลยคิดดู <laughs> เปิดออกมา เดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อน นี่คือเสื้อผ้า <laughs> อันนี้ก็คือ เบาะรองนอน แผ่นวาง ทุ้งนอน แค่เนี้ย หมดแล้ว หมดเป้แล้ว ก็ไม้เดินป่า โอเค ที่เราขนมาทั้งหมด ค่ะก็ สำเร็จแล้ว
กลัวกับหัวกับหางกลางไม่สำเร็จ
ทำได้ทำได้ ไม่ยากเลยตอนเราดูนะง่ายมากแต่เราคิดว่าเราต้องดูสัญลักษณ์นี่เขาจะมีสีแดงให้อะค่ะสีแดงก็คือ ข้างหน้านะคะ ใช่แล้วเขาก็มีทางออกทางเดียวอันนี้เป็นเต็นท์สำหรับสองคนนอนนะคะ ถ้าคนเดียวนอนเนี่ยจะถูกลงห้าร้อยเอง แล้วก็เบาแค่อีกสองร้อยกรัม เราคิดว่าเราเอาสองคนนอนดีกว่า
เพราะว่าวันนั้นไปดูอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เบานะคะอ่ะผ่านไปแล้วต่อไปเรามาคลุมกัน สรุปแล้วก็คือ ตรงเนี้ยมันปล่อยได้ แล้วเราค่อยเราก็ตอกสมออีกทีนึง สวยสุดแล้วล่ะ สวยสุดๆแล้วตอนนี้ที่ทำได้นะ <laughs> ไปดูข้างในกันกว้างแค่ไหนนะคะแล้วก็ชอบนะ รู้สึกเบาสบายโอ้โห อยู่สบายนะจ๊ะ สีสวยดี ดูเลอค่ามากเลยอ่ะ ผ้าจับแล้วนุ่มนิ่ม ก็ตะข่ายนี้ค่อนข้างถี่นะ ก็หวังว่าจะกันพวกแมลงได้เยอะๆ ก็มีช่องว่างตรงนี้ ให้ลมมันผ่าน เป็นไง มันก็จะมี ถ้ามันชื้นมันก็จะมีไอน้ำเกาะแหละ โอเค ตอนนี้เราก็ จบการรายงานข่าว เต็นท์ เนเจอร์ไฮของเราแล้วก็ต่อไป หลังจากเรา กางเต็นท์ด้วยความสามารถ วนไปประมาณ ห้าสิบ รอบนะคะ เรียบร้อยเราก็จะมาดูว่าแผ่นรองนอนของ Naturehike ที่เราซื้อมาเนี่ย เขาบอกว่า ระบบอัตโนมัติ แล้วก็เป่าเองด้วย เดี๋ยวเรามาลองระบบอัตโนมัติก่อน โอเค เรากางไว้เป็นอย่างนี้ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่ามันจะพองเองไหม เราต้องเปิดวาล์วนี้ใช่ไหม เราก็ปล่อยเขาไว้ ไม่ปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ ปล่อยอย่างนี้เหรอ หรือว่าเราเป่าเลย เราไม่ต้องปล่อยหรอก เสียเวลา เราเป่าเลยดีกว่า วันหลังเราค่อยลองปล่อยโอเค มันก็คือหัว จุกนี้ใช่ไหม นี่ หมุนเข้าไป แล้วก็รูนี้อันแรก ใส่เข้าไป หมุน หมุน หมุนเสร็จ กด หลังจากออกแล้ว อุ้ย อุ้ย สบายจริงนะ เออ น่าซื้อจริงแหละ แต่ว่าเราต้องซื้อไอ้ที่เป่าลมด้วยนะ มันก็ <laughs> เออ นอนสบายอ่ะ เยี่ยมเลย สมควรแล้วล่ะ ที่เขารีวิวมา เนเจอร์ไฮ